可以翻译成中文。好，好，谢谢。
มีหม่อมหลวงสันธิกร วรวรรณ ผู้บังคับการตำรวจประจำประเทศไทย คุณผงซูลี่ และคุณกรรมการผู้จัดการบริษัท CMO
ให้กับนักท่องเที่ยวจากจีนมาทั้งนำด้วยความปลอด
เมื่อวันที่ 15 มกราคม กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 ได้จัดโครงการอบรมพนักงานรักษาความปลอดภัย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลความปลอดภัย ให้แก่นักท่องเที่ยวใน Walking Street พัทยารุ่นที่ 2 โดยมีนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานเปิดโครงการ และพลตำรวจโทศักดิ์ศิราของนักท่องเที่ยวจีนในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี พร้อมให้การต้อนรับ Ms.Pan Jin ที่ปรึกษากงสุลสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและคณะ โดยมีนายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยพันตำรวจเอกนาวิน ธีรวิทย์ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา พันตำรวจเอกแมน รถทอง ผู้กำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 พันตำรวจโทปิยพงษ์ เอนสาร สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยว 4 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 นายภราดร ชัยนภาพร ปลัดอำเภอบางละมุง พร้อมเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี กองกำกับการ 5 กองบังคับการตำรวจน้ำศรีราชา สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรี ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยา สาขาเกาะล้าน ประธานชุมชน Walking Street ผู้แทนชมรมและสมาคมต่างๆ รวมทั้งตัวแทนพนักงานกาดและพนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นที่ผ่านการอบรมโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็ง Strong Tourism Community เข้าร่วมในการประชุมดังกล่าว สืบเนื่องจากที่รัฐบาลได้มีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เร่งรัดการสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยว ด้วยมาตรการวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน เป็นการถาวร ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไป ซึ่งจากข้อมูลอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศจีน พบว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวยอดนิยม และคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนมาท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเป็นจำนวนมาก สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย จึงมีความตระหนักในการดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวจากประเทศจีน และได้มอบหมายให้กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย พร้อมคณะเดินทางมาดูมาตรการการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว ในการนี้กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวจึงได้ร่วมกับเมืองพัทยาและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง วางมาตรการในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และความปลอดภัยทางน้ำของนักท่องเที่ยวจีนในพื้นที่เมืองพัทยา เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแก่คณะกงสุลจีน และเพื่อบูรณาการความร่วมมือในด้านดังกล่าวระหว่างกัน ได้เรียนรู้ยุทธวิธีในการรักษาความปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มทักษะการปฏิบัติการกู้ชีพ หรือ CPR ได้อย่างถูกต้อง ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม และมีความพร้อมในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อลดสถิติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน รวมทั้งได้รับการบริการที่ดี มีมาตรฐานในระดับสากล และเกิดภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองพัทยา ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับต้นๆของประเทศและระดับโลกต่อไป โดยมีผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 110 คน จาก 34 สถานบริการ ทางด้านพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้กล่าวว่า การจัดอบรมดังกล่าว ได้รับความร่วมมือจากเมืองพัทยา ผู้ประกอบการสถานบันเทิงใน Walking Street ซึ่งได้นำการ์ดในแต่ละสถานบันเทิงเข้าร่วมรับการอบรม เพื่อเป็นภาคีเครือข่ายในการช่วยเหลืองานเจ้าหน้าที่ ในการแจ้งเหตุ รวมทั้งช่วยดูแลนักท่องเที่ยว ตามนโยบายของรัฐบาล ในการเปิดสถานบริการถึงตี 4 หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน และการจัดอบรมอาสาสมัครประจำหาด เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจมน้ำ และร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้มีการหารือแนวทางการป้องกันเหตุนักท่องเที่ยวจมน้ำและเสียชีวิตในพื้นที่เกาะล้านเพิ่มเติม คือเพิ่มทุ่นเขตว่ายน้ำแบบปรับระดับได้ตามน้ำขึ้นน้ำลง โดยไม่ควรให้ความลึกเกิน 1.5 เมตร ในช่วงเวลาที่มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำเป็นจำนวนมาก และในเวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ควรมีเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดประจำเรือเจ็ตสกี หรือเรือแคนูลอยลำสำหรับเตรียมความพร้อม ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในเขตเล่นน้ำอีกด้วย ทั้งนี้หลังจากจบการประชุม ทางคณะกงสุลพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ได้เดินทางไปยังอาคารท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮาย ลงเรือโดยสารร่วมติดสติกเกอร์ข้อความประชาสัมพันธ์ ข้อควรระวังก่อนลงเล่นน้ำ เพื่อประชาสัมพันธ์ป้องกันเหตุนักท่องเที่ยวเสียชีวิต จากการลงเล่นน้ำอีกด้วย
够了，够了，坐这边对，我们前面人已经够了。
ในส่วนของนักท่องเที่ยวจีนรวมถึงนักท่องเที่ยวอื่นๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะทางจีนเนี่ยสิ่งที่เขาเป็นห่วง โดยดูจากการสถิติการเกิดเหตุทั้งหลายคือเรื่อง กิจกรรมทางน้ำไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในทะเลหรือในสระก็ตามเพราะว่ามี สถิติการเกิดเหตุอยู่นะครับซึ่งทางเมืองพัทยาทางเจ้าท่านะครับรวมทั้งทาง หน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้วางมาตรการ นะครับในการที่จะดูแลรวมทั้งการสร้างเครือข่าย ของชุมชนชาวเรือนะครับ มาช่วยเหลือ นักท่องเที่ยวนะครับรวมทั้งทางเมืองเนี่ย จะได้สร้างเขต ปลอดภัยในการเล่นน้ำนะครับโดยการวางทุ่น นะครับ ซึ่งจะไม่ให้เกินระดับความสูงที่ไม่ปลอดภัยนะจะทำทุ่นที่เป็นเคลื่อนที่ได้นะครับลอยน้ำ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.